คือเครื่องฟอกอากาศของชาร์ปนะครับที่สั่งมา ก็ ลักษณะของกล่องก็จะต้องซีลด้วยลวดที่เป็นลวดทองแดงนี้นะครับ เป็นชาร์ปนะครับ พลาสมาคลัสเตอร์ รุ่น เอฟ พี เจ สามศูนย์ ที เอ เอ อันนี้เป็น สีฟ้านะครับ ตัวเครื่องก็จะมี การทำงานอยู่สองระบบก็คือ มี HEPA filter นะครับ แล้วก็มีการพ่น ตัวไอออนพลาสมาออกมาด้วยนะครับ สำหรับห้องขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับ ก็ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรอยู่ เครื่องตัวนี้เนี่ยถ้าทำงานเต็มที่ก็คือกินไฟ ห้าสิบ วัตต์นะครับ เพราะว่ามันมีการพ่น ตัวไอออนออกมาด้วย มันก็เลยใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่อง ก่อนจะใช้งานก็ยก เอาโฟมออกก่อน จากนั้นก็ยกตัวเครื่องขึ้นมา ตรงถุงพลาสติกเนี่ยยกออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็อุ้มตัวเครื่องออกมา สายไฟอันนี้เป็นแบบ มีแค่สองขั้วนะครับ เพราะว่าบ้านเราส่วนมากก็มีแค่สองขั้ว แล้วก็ในกล่องนะครับ ก็จะมี บัตรประกัน นะครับของชาร์ปแล้วก็มีคู่มือ ทีนี้ในการใช้งานครั้งแรกเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือตอนนี้เขาจะบอกไว้อยู่ว่า ต้องแกะ ไส้กรอง แกะถุงครอบไส้กรองก่อน ดึงอันนี้ออกได้ จากนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ดึง ออกมาตรงๆ ข้างล่างนี้จะมีเดือยอยู่ ตรงนี้จะเป็นไส้กรองชั้นแรกนะครับเหมือนกับกรองแอร์ ฝุ่นก็จะติดอยู่ด้านนอกเวลาเราใช้งานนานๆก็สามารถ ดึงตรงนี้เนี่ยออกมาทำความสะอาดได้แต่เขาแนะนำว่าให้ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับดูดด้านนอกจะดีกว่า อ่าตัวที่สำคัญคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวกรอง HEPA filter นะครับก็คือสามารถกรอง แบคทีเรียได้กรองสปอราได้กรองเกสรดอกไม้ได้แล้วก็ กรองเชื้อเชื้อไวรัสได้บางชนิดนะครับก็คือมันกรองได้ ศูนย์จุดสาม ไมครอน แต่ไวรัสบางชนิดมันก็ขนาดเล็กกว่านั้นมันก็กรองไม่ได้แต่ว่ามันจะมี การพ่นประจุออกมาเพื่อที่ไปฆ่าไวรัสในอากาศได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่ ถ้าเราซื้อมาแล้วเปิดใช้งานเลยเนี่ยพังแน่นอนนะครับ มันก็จะกรองไม่ผ่าน สังเกตนะครับมันจะมี เดือยที่ดึงที่เป็นเหมือนกับแถบผ้านะครับ เวลาที่เราใส่ฟิลเตอร์เนี่ยก็คือให้แถบผ้าตรงนี้ อยู่ด้านบนแล้วก็ ให้มันอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ฉีกซองนะครับ จริงๆควรเอาคัตเตอร์หรือกรรไกรตัดดีกว่านะครับ นี่นะครับลักษณะของ HEPA filter จะมี ตรงนี้อยู่ ให้เอาอันนี้หันออกด้านนอกแล้วก็เอาไปด้านบนนะครับ จริงๆแล้วเขาก็จะมีบอกอยู่หรอกว่าให้เอาด้านไหนหันเข้าข้างในนะครับลูกศรก็คือด้านในนะ ลูกศรนี่คือชี้เข้าในเครื่องนะครับ ก็ วางแปะเข้าไปเลย แล้วก็ ใส่เดือยลงไปแล้วก็กดด้านบนนะครับ อ่า เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับก็ เสียบปลั๊กจากนั้นก็กดที่ปุ่มนี้นะครับปุ่มเปิดปิดหนึ่งครั้งนะครับ อ่า จากนั้นนะครับเครื่องมันก็จะทำงานทีนี้มันอยู่ในโหมด สำหรับนอนนะครับก็คือโหมดกลางคืน อันนี้เนี่ยก็จะมี เสียงที่เงียบมากนะครับลมก็จะออกมาเบาๆแต่ถ้าหากในห้องเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคมันค่อนข้างสกปรกหรือว่ามันมีฝุ่นเยอะนะครับก็ให้กดปุ่ม ตัวนี้นะครับปุ่มโหมด มันก็จะ กดหนึ่งครั้งลมก็จะแรงขึ้น แล้วก็ ตัวถัดมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะแรงที่สุดนะครับ คราวนี้ถ้าหากเราคิดว่าห้องมันไม่โอเคมากๆนะครับก็มันก็มีโหมดสำหรับ เร่งตัวพลาสมานะครับให้ให้ออกมาเยอะมากขึ้นนะครับก็คือปุ่มสีเงินเงินตรงนี้นะครับ ก็ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ทำให้มันมีประจุออกมาเยอะมากนะครับสำหรับฆ่าเชื้อในอากาศใน ในปริมาณเยอะๆนะครับ พอเรากด ตรงนี้ไว้นะครับเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับจนถึงเวลาที่มันกำหนดไว้มันก็จะเด้งกลับไปที่ โหมดก่อนหน้าที่มันทำงานนะครับ อ่าโอเค อันนี้โหมดธรรมดานะครับ อันนี้โหมดแรงมากนะครับ ไฟก็จะมาอยู่ตรงนี้ แต่เวลาก่อนนอนนะครับ ก็ กดมาให้มันอยู่ที่รูปพระจันทร์นะครับ คราวนี้ก่อนออกจากห้องก็แค่ กดปิดนะครับ หรือเราอยากจะตั้งเวลาให้มันทำงานก็ได้นะครับ อย่างสมมุติว่าเราอยากให้มันทำงานต่อเนื่อง สี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็กด ตรงนี้นะครับ รูปนาฬิกา พอมันมาอยู่ตรง สี่ เอช ตรงนี้ก็คือมันจะทำเวลาทำงานต่อไป สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมดก็จะจับเวลาที่ แปด เอช นะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็เป็นการยกเลิกการจับเวลานะครับ คราวนี้ด้านหลังนะครับ เวลาใช้งานมาสักระยะเนี่ยก็ อาจจะมีฝุ่นมีอะไรติดข้างนอกนะครับ ก็ ใช้วิธีการเอาแปรงเอาเครื่องดูดฝุ่นที่มีแปรงเนี่ยปัดเบาๆนะครับ อย่าแทงมันแรงเดี๋ยวมันทะลุ ส่วนตัวไส้กรองข้างในเนี่ย ห้ามล้างนะครับ ห้ามออกมาล้างเด็ดขาด ถ้าจะให้ดีก็คือควรจะ เปลี่ยนเลยนะครับ มันมีอายุการใช้งานประมาณสองปีนะครับ ถ้า มันมีไฟขึ้นเตือนนะครับ มันจะขึ้นเตือนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ บอกว่า replace filter เมื่อไหร่ก็ตามที่มีไฟขึ้นเตือนตรงนี้ ก็ให้เราเปลี่ยนไส้กรองนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็ กดรูปนาฬิกาค้างไว้ จนกระทั่ง ไฟเตือนมันหายนะครับ แต่ห้ามลักไก่ ล้างสัญญาณแล้วไม่ยอม เปลี่ยนไส้กรองเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ไส้กรองรั่วเนี่ย พวกสิ่งสกปรกที่เคยกองเอาไว้เป็นเวลาสองปีเนี่ย มันก็จะทะลักออกมานะครับ ก็ทำให้อันตรายกว่าเดิมนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากทำงาน ถ้าเราอยากทำความสะอาดไส้กรองด้านใน ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับ คือเราสามารถถอดเจ้าตัวนี้ ออกนะครับ แล้วก็ เอาไส้กรองเฮปป้าข้างในเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ที่มีแปรงเนี่ยดูด ออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ ดูดเฉพาะด้านที่มันมีป้ายนะครับ อีกด้านหนึ่งห้ามดูดเด็ดขาดนะครับ ไม่ให้ดูดด้านนี้ เพราะว่าถ้าเราเครื่องดูดฝุ่นดูดเนี่ย มันก็จะติด หนักกว่าเดิมนะครับ ให้ดูดเฉพาะด้านที่มี ป้ายตรงนี้ก็คือดูด ฝั่งนี้เท่านั้นนะครับ ห้าม ห้ามใช้ลมเป่า อ่า ห้ามใช้ลมเป่า บางคนบอกเฮ้ยทำเหมือน กรองรถยนต์ได้ไหม เอาลมเป่า เป่าสวนออกมาเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันขาด ถ้าขาดนี่ก็เหมือนกับไม่มีเครื่องกรองอ่ะ ก็ไม่รู้จะกรองทำไมนะครับ โอเคครับ ก็ส่วนตัวก็ลองใช้มาสักพักหนึ่ง รู้สึกว่าโอเคมากๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ